ไปดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ส่งบ่อไก,บก่บรรณาคือเก่าทุกคนฮะตอนนี้ก็พผ้าล้อบ้านประจัดเรียนทุกคนเนี่อาสิบอีกอย่างที่สามารถสร้างเงินไหนแหล่มายางบง,งบมา บ่อนไม้ยางโบงนี่เป็นไม้เฮาเองบอ่อหรือหวานอะไรเจ้าคู่แกนมกัน,นะะจังว่าเขาจะเห็ดย่างมาจากก็ไม่ไมไแล้วมาให้เฮาถากบก่โดยเพิ่นคิดกิโลลายบันไดหกร้อยกิโลละหกร้อยโอ้แต่ว่าเฮามาถากนี่ก็เฮาได้พื้นบอ่อนมะโอ้ทาได้พื้นทางได้ห้วอยอ้ยังนี่แหละเออ,เ,อหเห็ดห้วยเห็ดยังก็ได้ดแล้วก็ไม่นี่เป็นไม่เพิ่นเนาะบ่อนไม่เฮาเองเมืนบ่ โอ้ฮะที่ว่าใส่เย็นประโยชน์ได้หลายอย่างทุกคนเข้ากาับได้ทั้งได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งอันน่าพร้อมได้นะฮะได้ทั้งพื้นได้ทั้งหัวหลายอย่างเนาะสังเกตเบิ่งแต่ละลังเฮือนนี่ทุกคนนะแต่ละลังเฮือนนี่สีใหม่ๆเนี่ยนี่เต็มๆอยู่สังเกตเบิง่ตงตามหมูบม่บ้านหมู่บ้านประจันเตียนนี่ทุกคน หรือว่าหมู่บ้านใกล้ๆอรอบๆค่างนะนะก็คือกันทุกคนนาะอ,อันนั้นแล้วไปตากอีกบ่นเนี่ยเออตากก่อนเนาะตากแหงเลยจังติดคล้ายบ่ วิากนั่นนี่เลยเกิโลละหกร้อยไดอโอได้น้ำหนักเนาะกันนี่ฮะว่ามเวนลำชองลำนี่กองลำี่กาได้ลายแล้วโมเวนได้เป็นกิโลเลยพี่จักออได้ประมาณสิบสองพันบเมื่อหนึ่งนี้เฮ็ดได้ประมาณซนหนึ่ง เฮ็ดไล่กันได้ไล่เด่นเฮ็ดน้อยกันได้ๆๆไดไดนๆๆอ้อยอะไรเนาะแต่ว่ากลางเว้นน่ะมันจีหอนถ้าเกิดว่าตกกลางคืนน,นั่นเองกะตกประมาณทรงใบปลายนี่ทุกคนกะทิเห็ดน,นี่แหละบรรยากาศมันกับซีดีประมาณนี่แหละนะนี่ทางนี้ก็เป็นกำลังนั่นแหละเลยโใส่เสียมถากเนะ บ่บ่มีลูกสาวซอยบ่บ่มีบม่มีจะว่ามีลูกสาวเลยสิทากซาอยบ่มีลูกสาวเออบ่มีลูกสาว,ม,าวมึนเลยตอ้งพัวมึนแลว้วเอาพแลว้ลวนัว่นเสียแลว้ลวแลว้วแล้วแล้วสังเกตบึงใหม่ในลไลน์ทุกคนซัมเห็ดพื้นดังหรือว่าเห็ดหัวเห็ดยังเหนีย้ซัมสีใสเลยนะ พาเขาตัดแล้วเขาแกม่มาให้เรียบร้อยแล้วก็เขามาหับเอาเรียบร้อยทุกคนแล้วเขาสามารถอันสั่งเป็นเงินได้เพาะเนี่ยนี่อ่ะตัวอย่างได้สังเกตเบฝังตามตามในรางเฮือนเนี่ยนี่โอ้แต่ว่าอยู่บ้านนี่ยโบอิดพื้นใสนะโอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนทุกคนนี่ตาลับใหญ่ๆในเขาสามารถเอาไปเห็ดหัวก็ได้ กันลงนังเลก็เต็มเลยเต็มแตลางเลยนะผลเ,เลี้ยงไหวคักใช้ไหมซามซี่ไซเนาะเดี๋ยวพารอก,ก่อนทุกคนเดี๋ยวบึงไปน้ำกันอยู่นี่นี่อย่างในอิสราเลยมูนี่กับผลบริสัยขอกทุกคนปล่อยเลยสบายวิทีชีวิตบันเท่านะ มีทุกๆุกลังเฮือนได้บูมีว่าเฮือนได้สิว่าสิบบมีได้เนี่แต่และลังเหี้ยวลอลอ,ลอมากเลยหรือว่าตั้งแต่ทางเข้าบ้านทุกคนตั้งแต่เริ่มเข้าบ้านหรือว่าบ้านทัดมากนะครับมีคือกันทุกคนนะบมูมแนว่ามีเท่านี้นะเป็นมูเป็นยังกับ่นบริษัทขอกะเพน่นปล่อยเงินเลยสบาย จะพาเราเบิ่งกันทุกคนหมู่บ้านนี่เป็นมู่บ้านใหญ่เลยค่อนข้างน่ะเป็นการเป็นกานะคือกันทุกคนเอ้ยยูนี่นี่มันสิบบุมีหงสีใหญ่เลยทุกคนนี่มีหงสีประมาณนี่เขื่อนไปเขื่อนมันกลุ่มเขื่อนไปเขื่อนมันนะแต่บางเขื่อนก็ยังตั้มเข่าอยู่เดี๋ยวพาเราไปก่อน อ้บรรยากาศดีแห้งนะตอนพโปรยอยู่นี่มันสำมอยู่ทึ่งพู่เลยทุกคนได้ไลยแล้วบ่ได้ไลยแล้วบ่เมื่อนี้ฮะมันเตียวตะดำตะดำตอบเออประจักรซ้ำนะภาษาคอยเนี่ยประจักรบ่เออโบหุ่นาะเออเป็นประจักรอ้าวบดีบินทุกคน <San> đấy, nhưng mà bông côn gặp Hu Jắc đấy, vì cậu bảo cái gì anh cậu à, cậu xa cậu. để mừng anh nó bằng này, để lọt đấy. để lai là bom này, gì ba? หมดจังเลยอเออยข้าเจ้าโบอะโบมันยังว่าวได้มันไ,ได้ไหมฮะเอ้ยวิวว่ากันย่าในเฮ้าบอ,บอมื่นหนึ่งนี่เฮ็ดทากันนี่ฮะได้ประมาณหอดบบแซนหนึ่ง ป <laughs> นะ่าแสนึ่งแสนโม้ออออจักบ่ได้โบประมาณหาสิบพันหาสิบพันแสนแสนหนึ่งออโอ้หนึ่งวันเห็นใจหมื่นละแสนโอ้โอเคได้เนี่ยโอ้ทางหน้ามีผู้เสียผู้เสียผมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนได้รายแล้วบอดสบา,ายดีสบายดีา<ห>ทากสุมือบ่ะนี่ฮะาทากสุมือบ่ะส,าาสวงแรงๆเลยทากเนาะ<ห>ทากเป็นกังเว็ดแล้วมันสิหอนเลยหากับถากนี่นี่ฮะ ได้เท่านี้บ่ทางค่ายนี่ได้ประมาณเท่าไรเนี่ยสามสิบประมาณสามสิบพันเน่ยอ่าโลละหอยบเดี๋ยนี้หกลอยเป็นึ้นให้แล้ว โอ้เพื่อนนี่ผู้สายลายเนาะผู้สายมืดบอดนี่ฮะเออโมเมนต์เต็มเม่านั่นดิเอออันนั้นเม่บ่โอ้เมทากันอยู่นี่ได้เข่าทั้งเมทาพี่เละเม่ทาวไม่ลูกจะคนหนึ่งเละนะไว้ปวดจักอีกเละนั่นนี่เจ้า วันสิาทังแม่เทาวสิครับอะไรเล่นนั่นนอ่เฉยแม่เทากับบูจัดสัมอืออ๋อม่เทาเออแม่เท,า,เทานี่ได้แม่เทาจากน้ำหวานบ่โอ้ยใช่ลูกเพิ่นนะเจ้านะมีจะคนใช่แมน่นมับ่อือแมลแล้อะรเล้ย Was chị cầu thang mẹ hoặc mẹ hoặc mẹ chắc mẹ hoặc mẹ bát mẹ hoặc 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 mẹ กระมาณสามชิปเนาะกองนี่ยืดนี่หลายกองเด้ผู้ชมกันตีไปหมื่นหนึ่งหมื่นละเซนแต่ว่าเป็นบริเหตมือหมื่นเด้ทุกคนนะเป็นเหตุประมาณอ่าส่วงแรงๆหรือว่าส่วงบ่ายไปนะประมาณน่ะเนื้อไหนไฮเลยเ <c oughs> บื้องไห้เหดเสียม เฮ็ดเชียมถือคอยเลยคยจะเป็นเคยเฮือนนี่เราได้เอาโอเคเดี๋ยว่อคนคนคนอายเฮ้สบายดี แล้วมิดจัดบ่มีโอ้สบายดีเอ้เดี๋ยวมีสัญญาณต่อครับฮะฮะก็มาถากในบ่อหน่ครับบ่ไมมนี่เพิ่นนเามาส่งบ่เออเพิร์นเอามาส่งแล้วห้าถากให้เพิรนนั่นหน่บ่และวไหมนี่เ้าเอาเนาะฮะมาเปินไหมอันนี้อะไร เออเอ้เราเราเไม่ได้บอเอออ่าคอยคิดว่าเราประจักษ์พาะพระเจ้าก่อนได้เออมีสี่คนบออ่าเออโอเคเอ่อโอเคเพ่ะเดี๋ยวไปกันอ่ะเดินทางไปกันทุกคนนะ นี่ก็ผ้าเหล่าบัณฑนะแต่ว่าสังเกตเบมึงแต่ละบัณฑนะถแถวๆนี้นะเฝนสีอันนี้ใหม่เมื่อเลยเป็นใหม่ยังวงทุกคนนี่บริเวณนนั้แต่ละเฮือนนะถูกลังค่าเนี่ยสีมีเลยทุกคนนะโอ้เบวหนุทีมงานเขกนาก็จะไปใช่เลยจะผ่านเรากันจะผ่าเราบัณฑกัน อันนี้มันนนานจมีส่วนมานำบริเวณไก่ๆนี่เป็นจังสามารถแก่มาให้ชาวบ้านเขาอันนี้ได้นะทุกคนตา,ามเทาทามเลยได้ไปเดี๋ยวรอกนันพุ่นส่วนนะกับ งานดองนองได้ชมพื้นเขากำลังยองกันอย่าแนี้เนี่ยแต่ถ้าเงาผ้าเราบานก่อนคลิปนี้ทุกคนนะถือว่าคักอย่างหนึ่งนะเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเลยทุกคนนะ พอได้แล้วก็เป็นใส่กระสอบน่นสบายดีแม่เท้าได้ไร่แล้วบ่มัอนี่แม่เท้าผมยากเ้ยหากรได้ชำนนี้บ่0 0กกกิโลหกพันหกร้อยห้าร้ ห้าร้อยเออเมื่อหนึ่งนี่ทางใดประมาณจักกิโลฮอดบมแซนหนึ่งเออฮอดแซนเออเมื่อละเมื่อละแซนหรือว่าแซนปลายหมดแล้วเนาะเอออืมได้กำบนดโดยทางวุ่นเมื่อเนาะทางโดยสว่างแรงๆส่วงแดดส่วงแดดนอนทุกคนว่าอะไรเป็นงานอันดิเลกได้เนี่ยเอองานอันดิเลก พอถากนั่นนี่แล้วมันก็นใสกระสอบนั่นตักใสกระสอบเนบ่ตักใสกระสอบเลยเอาใบน้ำบ่อนี่ฮะเอาไปรจานบ่เลยเลยนะคายเลยแ<อ>บบมองเข้า้าไปส่องอันนี้อะไรแม่เอเอ ลอ,อยเข้าจาังนี่ฮะแม่ไม่นี่พิ่แกมะห้บอกแม่โอ้สบายเนาะเข้ามีนาทีถากอย่างเดียวถา,ถากเบิกมันอแม่อือโอ้โอถือว่าขนาดยูเป็นรายใอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนทางั้นก็แต่ว่าไม่นี่ทีเข้าถากออกนี้พี่นหนเอาเล่ยมันบอก บ่าไม่มกองอยู่ในได้เป็นไง,นไงเฮาเนาะเอคเอคยเ็ดพื้นโอ้เป็นพื้นเป็นยังไปเลยเป็นพื้นเป็นลังหัวเนาะโอ้ดีอย่างเด้หนิเอ๋โอเคอือโอ้อยู่นี่ถือว่ามีอาชีพเสริมทุกคนนะถ้าเป็นอั่นนี네้ชาวบ้านก็สามารถที่จะหาเงินได้ง่ายแน่นะทุกคน ตามทีเฮามานะทุกคนบริเวณบานนะที่ปั่นปานมาเลยนะจ hey. ะ bon มีลายหมูบานเลยนะเยามานะคือกันเลยคือกันเลยนี่เลยมูได้นะวันมูปบาได้มูบาทาน่าฮ่าฮ่าฮ่่่า่่่า่่ บายดีแม่เทาบ่ได้มีลูกสาวบ่ได้มีลูกสาวซอยบ่บ่แม่ลูกชาวบ่ม่ชายนี่ลูกสาวไม่ใช่ลูกสาวนะคนไปผ่านผิวคนอย่ามาลูกสาวซอยเลยลูกเคยสิซอยได้เนี่ยคันลูกสาวมาเลยลูกเคยสิซอยเออลูกสาวมาอยู่เนาะลูกสาวมาอยู่เสียเนี่มาซอยแล้วลูกเคยกับซอยมาได้แล้วยังเหมือนลูกสาว ห้้าก็ได้เชมนี้บ่ไม่เท่าบอ้โหบอ้โหเอ่อแลแลนั่นน่ะฮะเดี๋ยวรอก่อนเด้อแม่เท่าเด้อเออไก่เด้อโด้โอ้ยู่นี่เชือลูกหลายเชื้อได้หลายน้องกันนี่้บ่ได้มีลูกสาวบ่นี่กะ à côi về sipein lục về sipein lục khơi mà thảg <laughs> uh, à. à, like oh, like đấy đấy này nè vui vui quay đầu con há cả thảg văng bờ đê hưng niềm vui đấy đấy nhá đài hài nó đài hưng đài hài ô đài hài ở đây xem này em เป็นขกนะบ่ขกตั้มเขาบ่เนะี่ยเออเออผักอะไรทุกคนโอ้โหเคยเห็นนะเ,ออเป็นโกคีนได้ไหมน,นี่สาบอ่ะโอ้แน่นอนแน่นอนแต่และมือเพิ่นต้นเสาหรืวเพิ่นสิ่งตั้มเขาทุกคนนะเดี๋ยวมาแล้วฮะจังสิพาเรา เดี๋ยวผ่านหลอกบาทุกคนมาเนี่ยบานปดจัดเตียนบานเบาเฮียงอะไรทุกคนนะแต่มีบางบะบางลังค่าเพิ่นกระย่งบริจักเพราะว่าเพิ่นบ่คคยได้ออกนอกได้ทุกคนนะบุคคือคือเขาบาเฮียงเขาสีไปหรือแบบเขาจักเลยอันนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นพวกผูเท่านะเพิ่นสิอยู่กับบานแล้วบ่คคยได้ออกไปนอกแนะ่นี่ กะสิบกไ่ายูจักภาษาเฮาบันไดมูจักละน้อยทุกคนนะแต่แต่ี่อยางได้เวลาเอาทามนะฝันบุรียังนับเป็นตอบเฝันพยายามตอบทุกคนเออโอเคโอเคอาอในก็คลิปนี้ก็ไม่มียังไล่เลยทุกคนบ้าเลากบ้านเนยฮะแล้วยังได้กับคลิปหน้าฟอกกันใหม่ทุกคนนะบ๊ายบายเด้อ